เข้าประกวดหมายเลข 11 นางสาวสลินทิพย์ลีสวัสดิ์วงศ์น้องเต้าครับ อายุ 21 ปีนะครับ สัดส่วน 32 25 และ 35 น้ำหนัก 49 กิโลกรัม ส่วนสูง 157 เซนติเมตรครับ บรรยากาศเริ่มคลึกคลักแล้วนะครับ เราอยากให้เวทีธิดาดอยปีนี้
ค่ะ
เป็นเวทีที่อบอุ่นใกล้ชิดและเป็นกันเอง มีความสุขในงานประจำปีครับ อากาศดีเลยนะวันนี้
ใช่ค่ะวันนี้อากาศสบายๆสาวงามทุกหมายเลขสวยมากมาพร้อมกับชุดประชมเผ่าที่หาชมได้ยากค่ะ
ครับ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 11 นะครับ เผ่าม้งร้านเหยอฝ้ายปักส่งเข้าประกวดครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจสาวงามช่อดอกไม้ต้องรีบกันหน่อยเพราะเราจะมีช่วงปิดโหวตอย่างปีที่แล้วค่ะอยากให้กำลังใจแต่ให้ไม่ทันเพราะว่าดอกไม้หมดก่อนอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นต้องรีบกันหน่อยนะคะ
ครับ สามารถมอบได้ต่อเนื่องจนกว่าเราจะปิดโบสถ์นะครับคุณอ้อม
ใช่ค่ะไปกันต่อค่ะสาวงามหมายเลข12ค่ะนางสาวดาราวรรณแสนหางค่ะน้องอาอินค่ะ อายุเพียง19ปีค่ะ มาพร้อมสัดส่วน32 26 36น้ำหนัก52กิโลกรัมค่ะส่วนสูง156เซนติเมตรหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ในกลุ่มของผู้เข้าประกวดปีนี้เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายชาติพันธุ์อย่างที่เราได้นำเรียนไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับใน
ค่ะ
4 กลุ่มหลักก็คือเผ่าเมี่ยน ชนเผ่าม้ง ชนเผ่าถิ่นหรือลัวะและชนเผ่าขมุครับ สำหรับผู้เข้าประกวดชาติพันธุ์ม้งก็จะมีจำนวนมากเป็นพิเศษสำหรับปีนี้ ไปต่อที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขถัดไปครับ ผู้เข้าประกวดธิดาดอยหมายเลข 13 นางสาวดาราวัน สุปพัทรสอนน้องมดนะครับอายุ 17 ปี สัดส่วน 34 22 และ 33 ครับ น้ำหนัก 49 กิโลกรัม ส่วนสูง 168 เซนติเมตร อำเภอเมืองน่านส่งเข้าประกวดนะครับ เธอเป็นหนึ่งผู้เข้าประกวดอยู่ในกลุ่มของชนเผ่าม้งสำหรับหมายเลข 13 ครับ
บรรยากาศดีๆแบบนี้ค่ะชมสาวงามไม่ว่าจะเป็นณบริเวณลานรวมใจเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือหรือไลฟ์สดค่ะผ่านทางเพจที่นี่เมืองน่านประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านนะคะเป็นกำลังใจให้กับสาวงามกันได้นะคะหมายเลขถัดไปหมายเลข14ค่ะนางสาวการธิดาทรงสิริชัย หรือน้องการค่ะ น้องการอายุเพียง18ปีค่ะ สัดส่วน32 24 36 น้ำหนัก 48 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรคลินิกตามหมอนิกเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
ให้กำลังใจกันได้ต่อเนื่องครับวันนี้อากาศเมืองน่านดีมากๆผมได้มีโอกาสโพสต์เข้าไปใน
ใช่ค่ะ
Facebook ส่วนตัวว่านี่คือบรรยากาศแห่งความสุขณจังหวัดน่านคุณอ้อมจะเห็นว่าเราอยู่ที่ลานรวมใจริมแม่น้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือทักทายไปยังคุณผู้ชมที่ติดตามที่บ้านหรือไลฟ์สดด้วยบางคนอยู่ต่างประเทศนะครับก็บอกว่าคิดถึงน่านมากบางคนอยู่ถึงยุโรปบางท่านอยู่ที่อเมริกาด้วยนะครับณตอนนี้อากาศที่เมืองน่านดีอุณหภูมิก็ไม่ร้อนจนเกินไปด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปต่อที่ผู้เข้าประกวดหมายเลข 15 ครับนางสาวสุพิศราธิติวณิชยาน้องโมนะครับอายุ 17 ปีสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 15 ด้วยสัดส่วน 32 24 และ 34 ครับน้ำหนัก 48 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรอำเภอปัวส่งเข้าประกวด อำเภอปัวก็จะมีงานเร็วๆนี้ด้วยนะครับมีหลายงานนักสู้แห่งขุนเขาโลกของกวางเทศกาลดอกชมพูภูคาบานสืบสานวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายที่เมืองปัว
ค่ะ
27 กุมภาพันธ์นี้เริ่มเปิดงานคุณอ้อม
ค่ะแล้วก็ต้องเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากด้วยเช่นกันนะคะ ไปกันต่อค่ะ หมายเลข16ค่ะ นางสาวยานินแซ่ย่างนะคะ น้องหลิวค่ะ อายุ15ปีค่ะ สัดส่วน32 26 34น้ำหนัก50กิโลกรัมส่วนสูง165เซนติเมตรค่ะอำเภอสองแควเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เชิญครับกองเชียร์อย่าอยู่นิ่งนะอย่าเฉยเลย
ใช่ค่ะ
รีบไปอุดหนุนช่อดอกไม้ให้กำลังใจสาวงามได้เลยนะคุณอ้อม
ใช่ค่ะเพราะว่าเพียงหนึ่งดอกนั่นก็คือคะแนนนะคะทุกท่านคะ
สามารถให้ได้มากกว่า1หมายเลขด้วย
ใช่ค่ะเราชอบสมมติ10หมายเลขซื้อมาเลย10ดอก20ดอกให้ได้เลยค่ะ
ครับ และตอนนี้รายละเอียดใดๆหรือต้องการความช่วยเหลือใดๆทีมงานวันโฮมสวมเสื้อสีชมพูสดใสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปต่อที่ผู้เข้าประกวดหมายเลขถัดไปครับผู้เข้าประกวดหมายเลข17นะครับทุกท่านนางสาวปาริชัดยืนยงกุลน้องแอมครับอายุ15 ปี เป็นผู้เข้าประกวดชนเผ่าม้งด้วยสัดส่วน 34 24 และ 30 น้ำหนัก 45 กิโลกรัมส่วนสูง 164 เซนติเมตรครับอำเภอท่าวังผาส่งเข้าประกวดครับ ในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาของเทศกาลตรุษจีนด้วยวันนี้ชาติพันธุ์อิ้วเมียนเองโดยเฉพาะที่สันเจริญก็มีการจัดงานหลายพื้นที่ของเมืองน่านก็มีการจัดงานเพราะว่าเป็นการเฉลิมฉลอง
ค่ะ
Happy Chinese New Year ก็จะใช้คำว่าซินเจียจุ้ยซินนี้ฮวดไช้ได้อย่างต่อเนื่องคุณอ้อมเห็นไหมหลายงานเนี่ยเกิดขึ้นที่ประเทศไทยและเมืองน่านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเราจะไปชมความงามของสาวงามชนเผ่าม้งต่อไปกันที่หมายเลข18ค่ะ นางสาว พรหมพรนะคะแซ่เหอค่ะ หรือน้องอมวยค่ะ อายุ 17 ปี มาพร้อมกับสัดส่วน 32 24 35 น้ำหนัก 49 กิโลกรัม ส่วนสูง 163 เซนติเมตร ร้านสกายกูตูเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เดินทางกันมา 18 หมายเลขแล้วนะครับทุกท่าน ให้กำลังใจสาวงามเพราะว่าอีกต่อไปนี้จาก 27 สาวงามเราจะคัดให้เหลือเพียง 10 สาวงามเท่านั้นและจาก 10 สาวงามกรรมการบอกว่าไม่ต้องรีรอเลยเลือกให้เหลือ 4 ท่านเท่านั้นที่จะไปชิงชัยกันในรอบ
ค่ะ
final นั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วดอกไม้คือกำลังใจที่ดีที่สุดณช่วงเวลานี้ค่ะ
ครับไปต่อครับผู้เข้าประกวดหมายเลข 19 ครับ หมายเลข 19 จะเป็นท่านแรกของกลุ่มของผู้เข้าประกวดชนเผ่าถิ่นหรือลัวะนะครับ หมายเลข 19 นางสาวนิรมนพมรน้องน้ำตาลครับอายุ 22 ปีด้วยสัดส่วน 33 24 และ 36 น้ำหนัก 53 กิโลกรัมส่วนสูง 171 เซนติเมตรกลิ่นนาน่านส่งเข้าประกวดครับ
สวยงามมากๆเลยค่ะ ชุดประจำเผ่าแต่ละชนเผ่าวันนี้เราจะได้มาชมความสวยงามของชุดประจำเผ่าแต่ละประจำเผ่านะคะ ที่สีสันสดใสมากๆเลยค่ะ
ณตอนนี้บรรยากาศที่บริเวณลานรวมใจครับคุณผู้ชมทางบ้านใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกับพื้นที่เทศบาลเมืองน่านภูเพียงเวียงสาเดินทางมาก็ยังทันนะหรือบางคนเนี่ยอยากให้กำลังใจก็ส่งผ่านข้อความ2เพจหลักที่มีการไลฟ์สดได้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะไปกันต่อค่ะสาวงามหมายเลข 20 ค่ะนางสาวดาริณีสุริยาค่ะน้องหญิงค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ วันนี้น้องหญิงมาพร้อมกับสัดส่วน 36 25 35 น้ำหนัก 50 กิโลกรัมส่วนสูง 170 เซนติเมตรอำเภอเวียงสาเป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ อยากจะเล่าให้ฟังค่ะสำหรับทุกท่านที่รับชมผ่านทางเพจที่นี่เมืองน่านและประชาสัมพันธ์จังหวัดน่านตอนนี้ค่ะบรรยากาศหน้าเวทีคึกคักมากๆเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ ไปต่อครับผู้เข้าประกวดหมายเลข 21 ในกลุ่มของผู้เข้าประกวดชนเผ่าถิ่นชนเผ่าลัวะนะครับหมายเลข 21 นางสาวอมรวรรณยอดอ่อนครับน้องตะหลิวอายุ 17 ปีนะครับสัดส่วน 36 24 และ 34 ครับน้ำหนัก 44 กิโลกรัมส่วนสูง 155 เซนติเมตร อำเภอแม่จริมส่งเข้าประกวดครับสำหรับหมายเลข 21
สวยงามกันทุกหมายเลขจริงๆค่ะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ตอนนี้เรายังคงอยู่กันที่สาวงามชนเผ่าถิ่นและลัวะค่ะ ไปกันต่อที่สาวงามหมายเลข 22 ค่ะ นางสาวบุษกรกอกันหรือว่าน้องออมค่ะ น้องออมอายุเพียง 18 ปีค่ะ วันนี้มาพร้อมกับสัดส่วน 34 25 36 ค่ะ น้ำหนัก 50 กิโลกรัม ส่วนสูง 168 เซนติเมตร ร้านนูริบิวตี้เป็นผู้ส่งเธอเข้าประกวดค่ะ
เราจะขอบคุณกันหลายๆครั้งขอบคุณหลายๆท่าน
ค่ะ
ขอบคุณทั้งหน่วยงาน ขอบคุณทั้งบุคคล ขอบคุณ